ลูกใหญ่ๆเลยแต่หอยแมงภู่เก็บมามื้อนั้นใส่ช่องฟรีซเอาไว้ยังสดๆอยู่จ้ะท่านผู้ชมเบิ่งดู นี่ ดีกว่าไปซื้อเขาตัวจ่อยๆน้อยๆเพิ่นซื้อเขาเนาะ เบิ่งอันนี้ตัวบักใหญ่อ้วนๆเลยนี่ สวัสดีจ้ะพี่น้องป้องปายทั้งหลายสวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกทุกหน้าทุกตาทุกผู้ทุกคนจ้ะ มื้อนี้จะมาอ่างอันนี้ว่าติ หอยนางรมจ้ะท่านผู้ชม เบิ่งให้แหน่ยายาไปเก็บมา เก็บมาตั้งแต่อันพุ่นล่ะเอาใส่ช่องฟรีซเอาไว้อันกินยังสดๆอยู่เลยจ้ะท่านผู้ชม อันใส่ช่องฟรีซเอาไว้รู้สึกว่ามันจะแกะง่ายเลยจ้ะท่านผู้ชม โตบักใหญ่หนึ่งใหญ่ก่อนอัน โตบักใหญ่ยังสดๆอยู่เลยจ้ะท่านผู้ชมมึงเนี่ย แต่ว่าแกะง่ายก่อน อันยายาเคยไปซื้ออยู่ในห้างเนาะแกะออกมาตัวจ้อยๆน้อยๆนึงแกท่านผู้ชม ห้างเขาเฮ็ดเป็นแพ็ค แพ็คหนึ่งมีสิบห้าตัว ตัวละสิบห้าครูนา อยู่ร้านซิตี้กดเด้อจ้ะท่านผู้ชมแต่เฮาไปเก็บเอาโอ้ยสะใจตัวบักใหญ่นึงเบิ่งค่ะเนี่ย อันแต่รู้สึกว่าอันเฮาไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้นี่เฮาเอาออกมานี่ มันสิสดก่อนเออมันสิอันแกะง่ายกว่าเดะเบิ่ง ยายาก็กินบ่เบิดมันหลายหลายเนาะจ้ะท่านผู้ชมแกะเก็บออกมาน่ะหลายหลายอืม อืม กินยังหอมๆอยู่ หอมกินยังสดๆอยู่แม่จ้ะท่านผู้ชม ยายาว่าจะไปอัน อันนั้นเอา ใส่ถุงมือก็บ่ถนัดเด้เดี๋ยวนี้ แต่ก็ย้านมันบาดมือเนาะจ้ะท่านผู้ชม โตบักใหญ่หนึ่งเต็มหนึ่งเบิ่งนะ ว่าจะไปอัน เอาไปต้ม ส่วนหนึ่งเนาะจ้ะก็สิแบ่งกินสด จิ้มแจ่วส้มกิน ใส่ขังไว้เนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชม โตบักใหญ่หนึ่งเบิ่งค่ะเนี่ยป๊าด โตเดียวนี่ โตเดียวนี่ แกะออกแล้วก็จะไปล้างดีๆเนาะแต่ท่านผู้ชมก็จังสิกิน ไปเก็บเอาโอ้ยคุ้มค่า คุ้มค่าเด้อจ้ะ เฮาซื้อเอามันตัวน้อยแหมมันตัวน้อยตัวจ่อย เคยซื้อมาแล้ว แกะยากพร้อมนอกจากเฮาสิคันใส่ช่องฟรีซเอาไว้ก็สิแกะง่ายอยู่ พี่น้องเป็นจั่งใดน้อจะสบายดีบ่ อันยายาก็สบายดีอยู่จ้าก็เรื่อยๆจั่งซี้ล่ะจ้า ช่วงนี้ก็อากาศโอ้ยหนาวเนาะจ้ะท่านผู้ชม ก็บ่ถึงกับสโนว์แต่ว่ามันก็สหนาว มันก็เกือบติดลบพุ่นละจ้ะลางมื้อยามมื้อเช้าก็ติดลบพุ่นเด้ท่านผู้ชม ตามนั้นโอ้ยปิดอันโทรศัพท์เครื่องนี้ก่อนเป็นหยังคืออันนั้นหลายแท้ เสียงมันเข้าก็สิติดอันนั้นซ้ำซะดอก อยู่ห้อง หกหกเฮียๆนี่แหละบ้านย่าๆ อันเถียงนาน้อย บ้านหกไห้กว่าเถียงนายายาบ่มีเวลาทำความสะอาดดอกจ้ะ เมื่อย เฮ็ดงานกลับมาก็เมื่อยเนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชม กลับมาก็มีเวลาบ่กี่ชั่วโมงแล้วก็อยากพักผ่อน บ่มีเวลาได้ ไปหาหมู่หาพวกเนาะแต่ท่านผู้ชมเนาะ อยู่เมืองนอกเมืองนาบ่คือกันกับอยู่เมืองไทยเฮาเด้ เมื่อยแล้วจ้ะฉันท่านผู้ชมเอ้ยอยู่เมืองนอกนี่ หาสิจิ้ม เบิ่งในตัวบักใหญ่นึงจ้ะ อันเห็นเบิ่งเบิ่งมันตัวน้อยๆสิแต่ว่าในในมันน่ะตัวอ้วนอ้วนเด้แต่ท่านผู้ชม หอยแมงภู่แหม ผู้ใดอันมีโอกาสไปเที่ยวไปเที่ยวเด้อจะภาคทางอันพุ่นละ อันผู้ใดอยู่ในสวีเดนเนี่ย ไป ได้จะอันทางอัน อิหยังนอยายาไปเที่ยวมาระหว่างอัน สิว่าใต้ก็บ่ใต้สิว่าเหนือก็บ่เหนือแม้แต่ท่านผู้ชมอยู่ระหว่างกึ่งกลาง อันไปตกเป็ดเอาไปอันตกปลาเอาก็ได้จ้ะตกปู ก็ได้ตกปลาก็ได้จ้ะ ตกฟรี มันเป็นน้ำทะเลแหมจ้ะท่านผู้ชม บ่ได้ซื้อบัตรเขาเด้ อันลังหม้องนี่เฮาไปตกปลานี่เฮาได้ซื้อบัตรซื้อ ตกปลาเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหม้องนั้นเขาเจ้า หม้องที่เฮาซื้อบัตรตกปลาหั่น มันเป็นแหล่งที่แบบว่าเขาเจ้าเลี้ยงปลาบ่ฮึ ยายาก็บ่เคยไปซื้อตกจักเทื่อ ไปซื้อตกปลานี่ซื้อเอาปลาสำเร็จโลดมากินโลดเนาะจ้ะแกะง่ายได้แต่ท่านผู้ชมคันอันช่องฟรีซไว้น่ะ อืม โตบักใหญ่หนึ่งหึมึงอันนี้บ่มีเหี่ยว ยายาก็สิตำแจ่วส้มดีๆเนาะจ้ะ มาจิ้ม ก็สิกินบ่เบิดแต่ว่าก็สิลวกไว้ มันหลายหลายกินบ่เบิด อันไปเก็บเอาเลยจะยามหน้าร้อนนี่โอ้ย แต่ว่าค่าเช่าบ้านก็แพงเดะ นอกจากเราสิเช่า อืม ไปยามบ่ท่องเที่ยวจักหน่อย คันไปยามท่องเที่ยวค่าเช่าแพงจ้ะท่านผู้ชม นอกจากเราสิมีพี่มีน้องหรือว่ามีเพื่อน ไปเล่นไปเยี่ยมยามกันเนาะจ้ะเนาะ มันบ่พอสินั่นดอกอยู่นี่ โอ้ย ย้าน ไปล้างมือก่อนจ้ะท่านผู้ชม แกะเสร็จแล้วจ้ะท่านผู้ชม <laughs> ไปล้างมือแป๊บเดียวแกะกลับมาแกะเสร็จแล้วแล้วจ้ะ ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะจ้ะสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะ ยามมีก็บ่คิดอยากได้จ้ะท่านผู้ชม เบิ่งหั้นแหน่ คันอยู่บ้านเฮาน่ะตัวหนึ่งเกือบเป็นหมกร้อยพุ่นเด้อยู่ตามนั้นยายซ้ำยายาไปนั่งกินเนาะ อยู่ร้านริมทะเลอั่นเมืองไทยแหมเบิ่งหั้นแหน่ ตัวบักใหญ่หนึ่งจ้ะท่านผู้ชม ตัวใหญ่ใหญ่ อันโตใหญ่โตอวบพร้อมคันเฮาไปซื้อตามร้านค้าน่ะ มันก็มีอยู่จ้ะท่านผู้ชมแต่ว่ามันโตน้อยมันโตจ่อย ซื้อมาอันในแพ็คตามห้างอันในสวีเดนซิตี้โกดเนาะแต่ยายาไปซื้อมา สิบห้าตัว ตัวละสิบห้าบาท สิบห้าตัวนี่ มันเป็นจักบาทเนาะ หลายอยู่เด้แพ็คหนึ่งเนาะจ้ะ สิบห้าตัวตัวละสิบห้า ลืมละแต่กี้นี่คล่องอยู่เด้เรื่องเลขนี่ เดี๋ยวนี้เฒ่าละ สิบห้าคูณสิบห้ามันก็บักสองร้อยกว่าเนาะแต่ท่านผู้ชม แพงอยู่เด้ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้า คันเราซื้ออีหลีก็สิให้ร้อยยี่สิบซื้อหลาย นะจ๊ะเดี๋ยวสิไปเฮ็ดยำกินก่อนเด้อจ้ะท่านผู้ชม ค่อยเจอกันใหม่ในตอนนี้กินยำหอยแมงภู่เด้อจ้ะ